สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มากินข้าวกันนะคะ เพราะว่างานการไม่อยากทำแล้ว <laughs> เมนู สามัญประจำบ้านเราก็คือชาบูนะคะ หรือไม่ก็หมูกระทะนั่นเอง ตอนนี้เราก็กินเป็นแจ่วฮ้อนชาบูนะคะ ที่สาขานิคมพัฒนานะคะ ก็ โอเคอยู่นะ มาดูว่าเราจะกิน ได้เยอะแค่ไหน ป่ะ ร้านนี้ก็จะเป็นแจ่วฮ้อนนะคะ มีทั้งชาบูและแจ่วฮ้อน แล้วก็มีเตาย่างแบบย่างปิ้งย่างด้วยนะ แต่วันนี้เราเอาเป็น เตาแบบชาบูนะคะ ฝั่งหนึ่งก็จะเป็น น้ำจิ้มแจ่วน้ำซุปแจ่วฮ้อนเนาะ อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นน้ำซุปใส น้ำซุปชาบูธรรมดานะคะ ส่วนน้ำจิ้มของเขานั้นก็มีอยู่หลายแบบเลยนะคะ น่าจะเป็นน้ำจิ้ม แจ่วฮ้อน น้ำจิ้มสุกี้ น้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็ น้ำจิ้มที่อร่อยของเขาเนี่ยสำหรับตัว Abo เองเนี่ย ก็คือน้ำจิ้มแซ่บนะ เขาเขียนว่าน้ำจิ้มแซ่บ ก็จะเป็นน้ำจิ้มหมูกระทะ แล้วก็มีความแซ่บแบบ เผ็ดๆ เปรี้ยวๆนิดนึง อร่อยดี สำหรับเมนูเนื้อนะคะ ก็จะมีทั้งเมนูเนื้อหมู เนื้อวัวนะคะ เป็นพวกใบพาย ริบอาย อะไรพวกนี้ค่ะ ก็สั่งมาเนี่ยก็คือว่า1ถาดเนี่ยได้ประมาณ5ชิ้นนะคะ ก็คือวันนี้สั่งมาแค่อย่างละ2นะคะ ก็กินเกือบไม่หมดเนาะ เพราะเขาให้มาเยอะมากนะคะ โดยเฉพาะพวกเนื้อหมูนี่น่าจะประมาณถาดละ โอ้เกิน สั่งมา2น่าจะได้เกิน10อะค่ะ ก็คือแบบ เขาให้มาเยอะมาก แล้วก็แบบว่า แล้วก็มีเมนูที่เป็นแบบบุฟเฟ่ที่เขาตั้งไว้ข้างนอกต่างหากนะคะ ที่เราสามารถไปตักเองได้เนี่ย ก็มีเยอะมากนะคะ คือว่า เราสามารถเลือกกินได้แบบหลากหลายนะ ไม่แพ้ร้าน ดังๆข้างนอกเลยเนาะ ก็ถือว่าโอเคนะ อันนี้เราก็จะพาไปดูบรรยากาศรอบๆร้านนะคะ นี่ก็เป็นโซนบุฟเฟ่ต์นะคะ ที่เขาให้เราตักเองเนาะ ก็จะมีผัก ต่างๆนะ อันนี้ก็แลดูสะอาดอยู่นะคะ ก็คือ นี่ก็จะเป็นโซนบุฟเฟ่ต์ที่เขาให้เราตักเองนะคะ ก็มี เยอะอยู่นะสำหรับบุฟเฟ่ต์ในราคา200
200 กว่าบาท
ก็จะมี ปลาหมึก มีเกี๊ยวด้วยนะที่ชอบเกี๊ยวเขาก็อร่อย แล้วก็ มี30กลีบนะคะ ก็อร่อยเหมือนกัน วันนี้ก็ถือว่ากินแบบคุ้มสุดๆไปเลยนะคะ ประมาณ1ชั่วโมง30นาทีเลยนะ เพราะว่าเราพยายามกินให้หมดนะคะ เพราะว่า เขาให้เราเยอะมากแล้วเรากินไม่ไหวกันนะคะ เรามาสักกันแค่2คนเนาะ เมนูสุดท้ายเราก็เลยไปตักไอศครีมมานะคะ ของเขาก็อร่อยอยู่นะไอศครีม แต่ว่า ก็แข็งไปหน่อยนะตอนตักอะ วันนี้เราก็กินคุ้มสุดๆ กุ้งประมาณ 20 ตัวนะคะ เนื้ออีกเนาะ ก็คือสัญลักษณ์ของเราสำหรับวันนี้ก็คือเพียงคอเลยจ้า กินแทบไม่ไหว แต่ต้องยัดเข้าไปเด้อสาว เพราะเขาปรับเด้อ วันนี้ก็ขอไปจ่ายตังค่าอาหารกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่จ้าคลิปหน้าเด้อ บ๊ายบาย